มามา อ่ะ เอาไปไว้ไหนเอาไปไว้ไหน เก่งมาก เอาอันใหม่เอาอันใหม่ เอาอันใหม่ครับครับนั่นแหละเอาไปไหนเอาไปไหนเอาไปไหน เก่งมากลูกอ่ะรางวัลรางวัลเอารางวัลก่อนนะครับเอาใหม่เอาใหม่ข้างหลังข้างหลังหันหลัง หันหลัง อยู่ไหน ใส่ดีๆเก่งมากครับ ครับ ครับ ข้างหลังข้างหลังเอาอันไหนอันไหน อ่ะเก่งเก่ง เอาไหน เก่งมากครับ มาเอาให้หมดจะหมดแล้วลูกสี่อันข้างหลังครับ เก่งมากครับผมอีกสามอันลูกอีกสามอัน เก่งมากไปอีกสองอันอีกสองอัน แล้วข้างหลังลูกข้างหลังไม่ใช่อันนั้น นู่นนู่นอันนู้น อันไหนอีกสองอัน เก่งมากครับผมอีกอันนึงลูกข้างหลังอีกอันนึงลูกข้างหลังลูก เก่งจังเลย